ไฮเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ตลาดน้ำกวางโจวนะครับ จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวนี้เราจะไปดูกันว่าตลาดน้ำนะครับ ที่มีเสียงล่ำลือมาเยอะมากเลยว่ามาเพชรบุรีต้องมาเที่ยวตลาดน้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดน้ำแห่งนี้จะสมคำล่ำลือที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับ ไป
เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับ Kru Am ก็ได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี ก็เลย search หาแล้วก็ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งก็คือตลาดน้ำกวางโจวนะครับ เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งของเพชรบุรี ก็เลยมีโอกาสที่จะแวะไปดูว่าตลาดน้ำแห่งนี้มีของดีอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันแล้วที่ตลาดน้ำกวางโจว
กวางโจว
นะครับ เป็นตลาดน้ำกลางป่าที่จังหวัดราช <laughs> จังหวัดเพชรบุรีนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมข้างในกันนะครับ ว่ามีร้านค้ามีอะไรกันบ้างครับ ไปกันเลย
ตลาดน้ำกวางโจว ตลาดน้ำกลางป่าสุดฮิตของจังหวัดเพชรบุรี อุทยานน้ำตกกวางโจวนะครับ ตั้งอยู่ในเขตตำบลยางน้ำกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เป็นบริเวณที่ตั้งของตลาดน้ำกวางโจวนั่นเองครับ ตลาดน้ำกวางโจว เป็นตลาดน้ำบนน้ำตกแห่งแรกของเมืองไทย ซึ่งได้พัฒนามาจากพื้นที่ที่ถูกทำลายโดยการจัดการบริหารน้ำ ปลูกป่า ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งใช้เวลาเพียงหนึ่งปี ป่าก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาสวยงามอีกครั้ง และเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชม ของที่นำมาจำหน่ายก็จะมีชาวบ้านชุมชนบริเวณใกล้เคียงนำเข้าของมาจำหน่ายในตลาด ทางเข้าอุโมงค์มีซุ้มไผ่ติดแอร์ โดยสินค้าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพวกอาหาร ขนม พืชผักผลไม้ และอาหารที่หาชิมได้ยากมีเฉพาะท้องถิ่น ส่วนภาชนะที่ใส่อาหารของที่นี่เกือบทุกร้าน จะเป็นกระบอกไม้ไผ่เหมือนกันทุกร้าน มีความเก๋ไก๋และตกแต่งได้น่ารักมากๆครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณนะครับ เป็นแพนะครับของตลาดน้ำกวางโจวนะครับ
ฉันก็อุตส่าห์เอาช้อนพลาสติกมาไว้ตรงนี้ฉันจะตักขนมนี่
ก็จะเป็นแพที่คนนั่งนะครับ เป็นจุดๆต่างๆ แล้วก็จะมีเรือต่างๆนะครับพายมาขายอาหารตามแพต่างๆนะครับ
เธอก็ไปตักอันนั้น
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งอาหารอะไรมากินกันบ้างนะครับ
เอ่อโค้กหนึ่งสามแก้วหนึ่งสาม
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะไปเยี่ยมชม หรือซื้อของที่ตลาดน้ำกวางโจวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็สามารถไปได้เลยทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยมีค่าผ่านเข้าประตูคนละ ยี่สิบห้า บาทครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เอ่อคลิปดีๆนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่สนับสนุน Kru Am Photo ครับ